นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 วันทิตวาสิรสาพุทธังเตชยังธัมมังเตชยังสังฆังเตชยังปะวรังคูบาทิยังอหังปูเชมิ สิบนิ้วลูกขอประนมยกขึ้นเหนือเกล้าเกศาขออาราธนาคุณครูบาอาจารย์ทั้งสิบทิศ คุณพระอาจาริยคถาคโตโสกัมมะสะเชตุมัจจะมิมัจเชโต มะอะอุสาธุโนพันเตลูกจะขอพลังพระบารมีญาณ พ่อปู่ท้าวเวสสุวรรณพ่อครูฤาษีนารอดพ่อครูฤาษีนารายณ์ พ่อครูฤาษีตางัวพ่อครูฤาษีตาไฟพ่อครูฤาษีกายโกฏ พ่อครูฤาษีสีสำริดพ่อครูฤาษีแสงอาทิตย์พ่อครูฤาษียอดมหามนต์ สถิตณสารทิศใดขอจงประสิทธิข้าด้วยนะโมพุทธายะ นะจงอยู่บ่าซ้ายโมจงอยู่บ่าขวาพุทธจงอยู่หูขวาทาจงอยู่หูซ้าย ยะอยู่ในหัวใจของลูกด้วย คุณพระพุทธคุณังคุณพระธรรมคุณังคุณพระสังฆคุณัง เป็นที่พึ่งแก่ฝูงชนทั้งหลาย มะอยู่ในจักสุซ้ายอะอยู่ในจักสุขวาอุอยู่ทั่วสารพังกายา แห่งตัวข้าโดยครูเป็นครูตายครูใหม่ครูเก่าครูพักหลักจำ ครูเลขครูยันครูว่านครูยาครูเวทมนต์ดลคาถาครูต้นตำรับครูตำรา ครูอักขระของไทยอันจบหมด ขอจงปกเกล้าปกกระหม่อมสิงสู่ในจักสุทวารโสตทวาร ฆานทวารชิวหาทวารกายทวารมโนทวารแห่งตัวข้าณการณบัดเดี๋ยวนี้ เอหิเอหิปัทวีพรหมาเอหิเอหิอาโปอินทา เอหิเอหิเตโชนรายะเอหิเอหิวายโยอิสรา ประสิทธิเมด้วยนะโมพุทธายะ นะอิเพชคงอาระหังสุขโตภควา โมติพุทธสังอาระหังสุขโตภควา พุทปิอิสวาสุอาระหังสุขโตภควา ทาโสมะอุอาระหังสุขโตภควา ยะพะอุอมะอาระหังสุขโตภควา องค์การพินทุนาถังอุปันนังพรหมาสหปตินามังอธิกัปเปสุอาคโต ปัญจปทุมังทิสวานโมพุทธายะวันทนัง สีโลเมพุทธเทวันจะนาลาเตพรหมเทวตา หัตถยังนรายกันเจวะทเวหัตเถจะปารเมสุราปาเทวิสนุกันเจวะ สัพพกัมมาประสิทธิเมสัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะ สัพพโสถีภวันตุเม สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิกาลิยคถาคโตสิทธิเตโชชโยนิจัง สิทธิลาโภนิรันตลังสัพพสิทธิภวันตุเม อิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิ อิละชาคตะละสาติหังจโตโลทินังปิสัมละโลปุสัตพุทโสมานะกลิทาโท พระสัมสัมวิสเทภะคะพุทธันทูธรรมวะคะ วาทุโนอะมะมะวาอะวิสุนุสานุติ พุทธังจักกวาลังอหังปิตังชานามิธัมมังจักกวาลังอหังปิตังชานามิสังฆังจักกวาลังอหังปิตังชานามิ อิติปิโสภควาจะตุโกนจามหายันตังอัคระสันตังคาถาสันตังวิกึงคะเล ทุติยัมปิจตุโกนจามหายันตังอัคระสันตังคาถาสันตังวิกึงคะเลตติยัมปิจตุโกนจามหายันตังอัคระสันตังคาถาสันตังวิกึงคะเล อมมะยะเคลื่อนยะครอนยะถอนออกมาด้วยนะโมพุทธายะ จะภะกะสะอิกะวิติสวาหะพุทธังปัจจขามิธัมมังปัจจขามิสังฆังปัจจขามิ สวาหายะประสิทธิเม